วิดีโอชุดนี้ก็จะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้าง QR Code ให้กับสื่อการสอนหรือว่าสื่อการนำเสนอแบบออนไลน์ วิธีการเผยแพร่สื่อออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Doc Google เอกสารเนี่ยหรือว่า Google Slide Google Sheet สามารถที่จะเผยแพร่ในลักษณะเดียวกันนี้ได้ ก็คือ 3 แอปพลิเคชันเนี้ยอันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปคลิกที่เมนูไฟล์ นะครับตัวนี้ มาเจอแล้วกดเลยหนึ่งครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วมาคลิกที่รายการคำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บเผยแพร่ไปยังเว็บเมื่อเจอแล้วกดหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้ ทันทีเลย คลิปวิดีโอที่ผ่านมาแล้วเราตั้งค่าในส่วนของการเผยแพร่ในส่วนนี้ไปแล้ว นะระบบก็จะไม่ขึ้นปุ่มเผยแพร่ในส่วนนี้นะครับ นอกเสียจากว่าเราทำการหยุดการเผยแพร่ถึงจะมากดปุ่มเผยแพร่ใหม่อีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะทำการ Copy Link ในส่วนนี้เพื่อไปสร้างเป็น QR Code นั่นเองขั้นตอนก็คลิกในช่อง Link ในส่วนนี้ เสร็จแล้วก็คลิกขวาแล้วมาเลือกคำสั่งคำว่าคัดลอก ปุ๊บเรียบร้อยในการคัดลอกขั้นตอนต่อไปก็กดปิดตัวนี้ได้เลยนะครับกากบาท ปุ๊บเราไม่ใช้งานละเสร็จแล้วก็มาเปิดแถบหน้าต่างของ Chrome ขึ้นมาใหม่ ปุ๊บสมมติหน้าต่างนี้ผมไม่ใช้งานผมก็จะพิมพ์ในช่องข้างบนหรือว่าใครจะพิมพ์ Google ก่อนก็ได้ตัวนี้ผมจะพิมพ์ค้นหาเลยว่า QR code ถ้าใคร ไม่อยากค้นหาก็คือผมจะแปะลิงก์การสร้าง QR code เนี้ยใต้คลิปนี้ตัวนี้นะครับเราจะใช้เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ thqr qr code generator.com ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ก็คือผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ให้เสร็จแล้วเมื่อเราเห็นเว็บไซต์ตัวนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ ในส่วนนี้ก็จะมีช่อง URL กับพริบแม่เขาเรียกว่าช่อง URL ขั้นตอนต่อไปก็คือคลิกขวาในช่อง URL ตัวนี้แล้วกดคำว่าวางอันนี้คือลิงก์สื่อเรียนรู้ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นี้ ขั้นตอนต่อไปเมื่อวางลิงก์เสร็จแล้วก็คือมาคลิกเลือกรูปแบบในการทำเนี่ยจะมีระบบตัวนี้จะมีให้เลือก3รูปแบบด้วยกัน นะก็คือรูปแบบที่1รูปแบบที่1จะเป็นลักษณะนี้ รูปแบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้ และรูปแบบที่3จะเป็นลักษณะแต่รูปแบบที่4ไปปุ๊บระบบจะให้เราสมัครเป็นสมาชิกเราก็ไม่เอาเลือกใช้3รูปแบบตัวนี้ผมจะเอารูปแบบแรกเสร็จแล้วต่อไปก็คือใส่สีอาจจะมีในส่วนของ Share and Color ก็คือสีนั่นเอง ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบในส่วนนี้ได้ลักษณะ QR code แต่ผมไม่เลือกนะครับผมเอาตัวแรกนี้เสร็จแล้วก็มากดที่จานสีก็มาเลือกสีที่เราต้องการ ปุ๊บ สมมุติว่าผมจะเอาสีเนี่ยเพราะว่า Google Slide สัญลักษณ์ก็คือสีเนี่ยสีเนี่ยสีส้มๆเนี่ยเสร็จแล้วก็เมื่อเราได้สีตามที่เราต้องการเสร็จแล้วก็มากดตัวเนี้ยนะครับสร้างรหัส QR กด1ครั้งปุ๊บระบบก็จะทำการสร้างนะครับ QR code เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือกดปุ่มดาวน์โหลด ปุ๊บ ระบบก็จะทำการ generate เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลด QR code ตัวนี้ ดาวน์โหลดลงเครื่องเรียบร้อยแล้วถ้าระบบยังไม่ดาวน์โหลดตัวนี้ห้ามไปกดปิดในส่วนนี้นะครับถ้ากดปิดก็คือระบบจะไม่สร้าง QR code ให้เรานั่นเองตัวนี้เมื่อเราเห็นว่าระบบดาวน์โหลดลงบนเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงปิดตัวนี้แล้วก็ปิด ในส่วนนี้ได้เลยมาเปิดในส่วนของ QR code ตัวนี้อะไรก็ตามที่เราดาวน์โหลดลงบนเครื่อง computer วิธีการก็คือมากดที่ลูกศรเล็กๆ ตรง ชื่อไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ กด1ครั้งปุ๊บเสร็จแล้วก็มากดที่คำว่าแสดงโฟลเดอร์แสดงในโฟลเดอร์ในส่วนนี้อีกครั้งปุ๊บระบบก็จะเปิดโฟลเดอร์ตำแหน่งที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดทันทีเลยก็คือตัวนี้นั่นเอง เนี่ยเสร็จแล้วถ้าเราต้องการให้แสดงเป็นรูปภาพก็มากดที่คำว่า view แล้วก็มาที่ตัวนี้ Language icon ในส่วนนี้นะครับอ่านภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่าไม่รู้ระบบก็จะแสดงเป็นไฟล์รูปภาพให้เราเห็นทันทีเสร็จแล้วรูปภาพตัวนี้เราก็สามารถที่จะแชร์ไปยัง Facebook ส่งไปยัง LINE ปริ้นออกมาให้เพื่อที่จะส่งไปให้ผู้ที่สนใจเรียนรู้หรือว่านักเรียนของเราก็แล้วแต่ สมมติว่าผมต้องการแชร์หรือว่าส่ง QR code ตัวนี้ไปยัง LINE ก็สามารถที่ทำได้นั่นเองผมก็เปิด แอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมาปุ๊บ ตัวเนี้ยเราก็เลือกเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่เราต้องการส่งไปดับเบิลคลิกสมมติว่าผมต้องการส่งไป ให้ไอทีน่ารู้ตัวนี้แล้วก็ลาก LINE ปุ๊บ LINE ก็จะถูกส่งไปทันทีเลยเสร็จแล้วผมต้องการทดลองดูว่า บนQR code ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้จริงไหมอะไรประมาณนี้ทดลองบนเครื่อง computer ตัวเองเนี่ยก็มาที่สัญลักษณ์นะครับจับภาพหน้าจออีกครั้งปุ๊บบนไลน์นะต้องกดดับเบิลคลิกนะครับเสร็จแล้วก็มาลากตำแหน่ง QR code ในส่วนนี้ลองส่องดูว่าผ่าน ปุ๊บเสร็จแล้วก็มาใช้เครื่องมือคำว่าสแกน QR code นะ ปุ๊บ เนี่ยเสร็จแล้วต่อไปก็มาคลิก สัญลักษณ์ไปที่ลิงก์นะตรงนี้ สัญลักษณ์ไปที่ลิงก์ต้องดับเบิลคลิกนะต้องดับเบิลคลิกนะเนี่ยเราก็จะเปิดไปยังสื่อเรียนรู้ของเราทันทีเลยเนี่ยเป็นต้นถ้าไม่ใช้งานก็ปิดในส่วนนี้ได้แต่ผมยังไม่ปิดนะครับก็พักหน้าต่างไว้ก่อนปุ๊บ ประมาณนี้ถ้าเรายังไม่ใช้งานก็พักหน้าต่างไว้ก่อนอันนี้เราไม่ใช้งานแล้วก็ปิด ปิดลักษณะนี้นั่นเอง อันไหนที่เราไม่ใช้งานแล้วก็คือปิดทิ้ง โอเค ก็มาดูที่สไลด์ของเรา ก็เท่านี้เองนะครับในส่วนของการทำ QR code ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร ก็คือใครๆก็สามารถที่จะ สร้างหรือว่าทำ QR code ได้แบบง่ายๆสำหรับลิงก์การทำ QR code ก็ผมจะแปะไว้ในสื่อการเรียนรู้นี้ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปทำสร้าง QR code ได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าอยากจะพูดคุยส่วนตัวจะถามส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ หรือว่า Facebook แฟนเพจก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายในเรื่องของการสร้างสื่อออนไลน์ผ่าน Google Slide นะครับ คิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการจัดทำต่อไป ก็ขอให้สนุกกับการเรียนรู้สื่อออนไลน์กับกศน.อำเภอชะมวงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอกาสการศึกษากศน.พัฒนา ประชาชนคนไทย